This is my world now.
Halo Infinite เมื่อความขลังจาก Halo รวมกับ FPS ยุคใหม่ จุดเด่นคือ เล่นกันฟรีๆ ไม่เสียเงิน ระบบยิงต่อสู้ศัตรูสุดแน่นปึก ส่วนผสม Open World ปน Sandbox ที่เข้ากับเกม Halo อย่างลงตัว งานภาพงานเสียงขั้นเทพ เล่นหลายคนสนุกมากเลย จุดสังเกตคือ ฉากไม่ค่อยหลากหลาย เนื้อเรื่องที่เป็นแค่ปฐมบทและเน้นเอาใจแฟนซีรีส์ ฟีเจอร์หลายอย่างที่ขาดหายไปทำให้รู้สึกว่าเกมยังไม่เสร็จดี ชื่อภาค Infinite ของ Halo ภาคนี้นี่มันช่างเข้ากับตัวตนของเกมเกมนี้ได้ดีจริงๆ เกมที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้สารพัดจนเดาไม่ถูกว่าสุดท้ายหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเริ่มตั้งแต่ตอนที่ทีมพัฒนาเกม สามร้อยสี่สิบสาม Industries เขาออกมาเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ว่าเกมภาคนี้จะเป็นการ reboot Halo กลับไปสู่ไตรภาคคลาสสิกหลังจากนั้นก็หายต่อมไป สอง ปีซึ่งแฟนๆ ก็ช่วยกันถมถุยซะจน Microsoft ต้องตัดสินใจเลื่อนวันวางตลาดเกมออกไปอีกหนึ่งปีเลยทีเดียวสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีแฟนๆ Halo ก็เริ่มใจเสียแต่แล้วจู่ๆทีม สามร้อยสี่สิบสาม ก็ดันพลิกเกมด้วยการปล่อยโหมดเล่นหลายคนของ Halo Infinite ออกมาให้เล่นกันฟรีๆ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแถมยังสนุกถูกใจแฟนเกมทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่จนกลายเป็นหนึ่งในเกมมัลติฮอตฮิตไปแล้ว เรียกได้ว่าถึงตอนนี้อะไรก็เป็นไปได้แล้วล่ะสำหรับเกม Halo Infinite และหลังจากนั่งรอนอนรอยืนรอมานานถึง หก ปี ในที่สุดตัวเกมเวอร์ชั่นสมบูรณ์ที่มีทั้งโหมดเล่นคนเดียวและหลายคนก็ออกมาให้ประจักษ์กับสายตากันสักทีว่าแต่การกลับมาของ Master Chief ครั้งนี้จะยิ่งใหญ่อลังการเปิดทุกความเป็นไปได้ใหม่ๆให้แก่ซีรีส์นี้อีกรอบได้ไหม เพราะแกเล่นหายไปนานจนมนต์ขลังของวงแหวน Halo เริ่มเสื่อมคลาย พนันได้เลยว่าแฟนเกม Halo รุ่นเหนียวแน่นหนึบหลายคนจะต้องแอบกังวลตั้งแต่ตอนที่ทีม สามร้อยสี่สิบสาม เขาเปิดตัวว่าเกมภาคนี้จะมีความเป็นเกมแนว Open World ปนอยู่ด้วยก็จะไม่ให้แอบนอยได้ไง เพราะตลอดช่วงอายุ ยี่สิบ ปีของซีรีส์นี้ Halo ยึดขนบของเกมเดินหน้ายิงฝ่าต่านแบบดั้งเดิมมาตลอดแถมเกือบทุกภาคก็เล่นได้สนุกมากในแบบของมันอยู่แล้วจู่ๆจะเอาแผนที่แบบเปิดกว้างมาโปะเข้าไปในวงแหวน Halo นี่มันถือว่าลบหลู่กันชัดๆแต่ใจเย็นก่อนโยม ฉากตะลุยด่านยังไม่ได้สูญหายไปไหนอันที่จริงด่านแคมเปญเกือบหนึ่งในสามของ Halo Infinite ก็ยังคงเป็นฉากตรงไปตรงมาเหมือนเก่า แล้วคุณจะเชื่อไหมถ้าบอกว่าฉาก Halo แบบเปิดกว้างที่เพิ่มเข้ามามันดันเป็นเหมือนกับซอสลับที่เข้ากับ gameplay ของ Halo เป็นเนื้อเดียวราวกับการเอากล้วยไปกินคู่กับช็อกโกแลตหรือเอามะม่วงไปกินคู่กับน้ำปลาหวานนอกจากนี้มันยังได้เข้ามาช่วยปฏิวัติประสบการณ์การเล่นโหมดแคมเปญของ Halo ให้สนุกขึ้นไปอีกขั้น อันนี้พูดจากใจเกมเมอร์ที่เคยเล่นเกม Halo มาทุกภาคเลยว่าฉาก Open World ได้เข้ามาช่วยผลักดัน Halo ให้หลุดจากกรอบเดิมๆได้สักที สำหรับของดีขึ้นชื่อของซีรีส์ Halo อย่างระบบยิงต่อสู้ก็ยังขลังไม่เปลี่ยนเสียงยิง หรือฟาด อาวุธทุกแบบใน Infinite ต่างได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ปืนผาหน้าไม้ค้อนระเบิดดาบเลเซอร์บาซูก้าและอื่นๆทั้งหมดฟังดูหนักแน่นและคำรามอย่างมีเอกลักษณ์แค่ได้ยินแว่วมาแต่ไกลก็บอกได้แล้วว่าเป็นปืนอะไรแต่เรื่องที่ต้องยกนิ้วให้ทีมพัฒนาจริงๆก็คือพวกเขาสามารถทำให้อาวุธทุกชิ้นในเกมมีประโยชน์และใช้สนุกจนน่าหยิบมาเล่นได้ทุกกระบอกนี่แหละเช่นปืน Assault Rifle แม้จะไม่ได้มีพลังทำลายล้างสูง แต่ก็มีอัตรายิงที่เร็วและแม่นพอสมควรเหมาะใช้รับมือศัตรูได้ทุกสถานการณ์ส่วนปืนพกพลาสมาแม้จะมีความแรงเท่าเม็ดถั่วเขียวแต่หากยิงแบบชาร์จสามารถ burn เกราะของศัตรูได้หมดในนัดเดียวในขณะที่ค้อนสงคราม Gravity Hammer ก็เป็นอาวุธชั้นยอดสำหรับเอาไว้สวนเอเลี่ยน Elite ที่ชอบเอาดาบมาไล่ฟันและยังเป็น combo หายนะหากใช้คู่กับ G R A P P L E S H O T เป็นต้น บรรดาเอเลี่ยนศัตรูสารพัดแบบในเกมก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนและวิธีสู้ที่ต่างกันไปด้วย นอกจากนี้เกมมักจะ mix and match ศัตรูมาให้เราสู้แบบไม่ซ้ำกันเสมอ ซึ่งช่วยให้ฉากแอคชั่นในเกมไม่น่าเบื่อเพราะคุณต้องคอยใช้หัวคิดอยู่ตลอดเวลารู้จักเปลี่ยนอาวุธเพื่อรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าไปเรื่อยแถมเกมยังมีน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นยุทโธปกรณ์พิเศษมาให้ใช้ได้อีกอย่างเช่นโล่พลังงานเครื่องสแกนตำแหน่งศัตรูและทีเด็ดที่สุดก็คือการยกเครื่องวิธีการสู้ของ Master Chief ใหม่หมดเลย ส่วนผสมอีกอย่างที่ทำให้ฉากต่อสู้ในเกมนี้สนุกมากก็คือ เอ ไอ ศัตรูที่ฉลาดและมีความกวนตีนสูงมาก มันไม่ได้หมายความว่าเอเลี่ยนในเกมนี้วิ่งหลบกระสุนเร็วชิบเป๋งหรือยิงแม่นอย่างกับนักกีฬาอีสปอร์ตแต่พวกมันจะมีหน้าที่ในสมรภูมิที่แตกต่างกันไปพวก Grunt แม้จะกระจอกที่สุดแต่ก็มีจำนวนมากที่สุด โดยพวกมันจะพยายามยิงตัดเกราะผู้เล่นไปเรื่อยๆในขณะที่พวก Jackal จะคอยกางโล่พลังงานและพยายามยิงต่อจากระยะไกลในขณะที่เอเลี่ยน Elite จะเป็นตัวป่วนหลักที่จำให้ผู้เล่นรู้จักเล่นอย่างระมัดระวังเพราะเจ้านี่มีเกราะแถมยังวิ่งหลบไปมาพลาดถ้าขึ้นมาคุณอาจจะโดนมันเป่าจนเดี้ยงในทีเดียวได้และอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่ชมไม่ได้ของ Halo Infinite ก็คือการที่เกมขนบอสเล็กบอสใหญ่มาให้สู้เป็นกระตักบอสแต่ละตัวก็สู้สนุกต้องใช้หัวคิดดีๆถึงจะชนะถ้าสักแต่ยิงมั่วๆซั่วเข้าไปนี่โดนสวนกลับแป๊บเดียวตายแน่นอน เรื่องนี้ถือเป็นของใหม่ของเกมภาคนี้แถมยังเป็นของที่ทำออกมาได้ดีซะด้วย บรรดาเอเลี่ยนศัตรูสารพัดแบบในเกมก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนและวิธีสู้ที่ต่างกันไปด้วย นอกจากนี้เกมมักจะ mix and match ศัตรูมาให้เราสู้แบบไม่ซ้ำกันเสมอ ซึ่งช่วยให้ฉากแอคชั่นในเกมไม่น่าเบื่อเพราะคุณต้องคอยใช้หัวคิดอยู่ตลอดเวลารู้จักเปลี่ยนอาวุธเพื่อรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าไปเรื่อยแถมเกมยังมีน้ำจิ้มรสเด็ดเป็นยุทโธปกรณ์พิเศษมาให้ใช้ได้อีกอย่างเช่นโล่พลังงานเครื่องสแกนตำแหน่งศัตรูและทีเด็ดที่สุดก็คือการยกเครื่อง วิธีการสู้ของ Master Chief ใหม่หมดเลย ส่วนผสมอีกอย่างที่ทำให้ฉากต่อสู้ในเกมนี้สนุกมากก็คือ เอ ไอ ศัตรูที่ฉลาดและมีความกวนตีนสูงมาก มันไม่ได้หมายความว่าเอเลี่ยนในเกมนี้วิ่งหลบกระสุนเร็วชิบเป๋งหรือยิงแม่นอย่างกับนักกีฬาอีสปอร์ตแต่พวกมันจะมีหน้าที่ในสมรภูมิที่แตกต่างกันไปพวก Grunt แม้จะกระจอกที่สุดแต่ก็มีจำนวนมากที่สุด โดยพวกมันจะพยายามยิงตัดเกราะผู้เล่นไปเรื่อยๆในขณะที่พวก Jackal จะคอยกางโล่พลังงานและพยายามยิงต่อจากระยะไกลในขณะที่เอเลี่ยน Elite จะเป็นตัวป่วนหลักที่จำให้ผู้เล่นรู้จักเล่นอย่างระมัดระวังเพราะเจ้านี่มีเกราะแถมยังวิ่งหลบไปมาพลาดถ้าขึ้นมาคุณอาจจะโดนมันเป่าจนเดี้ยงในทีเดียวได้และอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่ชมไม่ได้ของ Halo Infinite ก็คือการที่เกมขนบอสเล็กบอสใหญ่มาให้สู้เป็นกระตักบอสแต่ละตัวก็สู้สนุกต้องใช้หัวคิดดีๆถึงจะชนะถ้าสักแต่ยิงมั่วๆซั่วเข้าไปนี่โดนสวนกลับแป๊บเดียวตายแน่นอน เรื่องนี้ถือเป็นของใหม่ของเกมภาคนี้แถมยังเป็นของที่ทำออกมาได้ดีซะด้วย อีกจุดที่เกม Halo ภาคอื่นๆทำได้ดีกว่าภาค Infinite ก็คือความหลากหลายของสภาพแวดล้อมที่ให้เราได้ออกผจญภัยถึงฉากในภาค Infinite จะใหญ่โตมโลหลานแต่มันขาดความหลากหลายตลอดทั้งเกมคุณจะได้เห็นแต่ทุ่งหญ้าสีเขียวอ่อนและท้องนอผ้าตีฟ้าสดจนเบื่อไปเลยยังดีที่เวลาในฉากเปลี่ยนไปมาระหว่างช่วงกลางวันและกลางคืนช่วยลดความจำเจได้บ้าง ส่วนสิ่งก่อสร้างของกองทัพเดบอนิชและเอเลี่ยนโบราณ Forerunner ก็แทบจะถอดออกมาจากพิมพ์เดียวกันหมดประมาณว่าได้เห็นรอบเดียวก็เหมือนกับเห็นทั้งเกมแล้วจุดนี้ถือว่าน่าเสียดายทีเดียวเพราะปกติเราจะได้เห็นฉากมากมายหลายแบบที่มีในซีรีส์ Halo ทั้งฉากหิมะตกรังเอเลี่ยนสมรภูมิในเมืองใหญ่สนามรบกลางทะเลทรายและอื่นๆซึ่ง Halo Infinite ยังขาดฉากยิ่งใหญ่อลังการแบบที่ให้เรายกพลทหารทั้งกองพันถล่มกับทัพศัตรูใน Halo สามอีกด้วย สิ่งที่โดดเด่นมากในโหมดเล่นหลายคนของ Infinite ก็คือทีมพัฒนาได้ออกแบบคลังอาวุธการเคลื่อนไหวหรือความอึดของพลังชีวิตและกรอบพลังงานของผู้เล่นต่างมาอย่างละเอียดช่วยให้เล่นแล้วรู้สึกว่าเกมสมดุลสุดๆไม่ว่าจะเล่นแพ้หรือชนะกี่แมตช์ก็ยังรู้สึกอยากเล่นต่อไปเรื่อยๆโดยเกมออกแบบให้อาวุธทุกชนิดในโหมดเล่นหลายคนมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันในลักษณะค้อนกรรไกรกระดาษเช่นหากคุณเจอดาบปรีเข้าใส่ก็ให้เอาค้อนมาฟาดสวนเจอบาซูก้าก็ต้องเอาลูกซองเข้าไปซัดใกล้ๆเมื่อนำไปคอมโบกับระเบิดและยุทโธปกรณ์อื่นๆทั้งระเบิด แดะน้อยหนาระเบิดพลาสมาตึงหนืดโล่พลังงานไอพ่นเทอร์โบและอื่นๆดังนั้นไม่ว่าศัตรูจะแบกปืนอะไรมา ก็สามารถหาทางปราบได้เรียบถ้าคุณแน่จริง
Fire in your heart, Spartan. Bare your fangs. Fight hard. Die well.